เริ่มแล้วจำลองเหตุการณ์ตกเรือคดีแตงโม ที่นนทบุรีเมื่อเวลาวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกแปด เริ่มแล้วนะครับ จำลองสถานการณ์ตกเรือคดีแตงโม ว่าถูกฆาตกรรมหรือไม่ ด้าน ดี เอส ไอ ร่วมสังเกตตลอดการทดสอบ นายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต พร้อมด้วยนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นายณวัฒน์และอาสาสมัครจำลองเหตุการณ์เป็นแซนและแตงโมจำนวน หก คน ประกอบด้วยครูลิต้า วีรันดา และมิสแกรนด์หลายๆคนร่วมกันแถลงข่าวจำลองสถานการณ์เหตุแตงโมนิดาตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นายปานเทพกล่าวว่าวันนี้มีการจำลองสถานการณ์ เจ็ด ครั้ง โดยเริ่มต้นด้วยทำพิธีขอขมาพระแม่ธรณี พระแม่คงคา จากนั้นจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและอาสาสมัครลงเรือดูบรรยากาศในแม่น้ำเจ้าพระยา และจำลองเหตุการณ์ขณะที่แตงโมเข้าห้องน้ำบนเรือ จะมีการเก็บภาพทั้งบนเรือใต้น้ำและโดรนทางอากาศ จุดที่สองคือท่าน้ำพิบูลหนึ่ง จะให้อาสาสมัคร เจ็ด คนตกน้ำคนละหนึ่งครั้ง เป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ห้า คน และครูลิต้า ซึ่งหนึ่งในนั้นจะเป็นตัวแทนของแซน วิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ ส่วนอาสาสมัครคนที่เจ็ดที่จะจำลองเหตุการณ์ตกน้ำคือ พันเอกนายแพทย์ธวัชชัย เพื่อไขข้อสงสัยที่ยังมีอยู่ หลังจากได้มีการซักซ้อมจากตกน้ำด้วยตนเองไปเมื่อวานที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด โดยการจำลองเหตุการณ์การตกน้ำจะมีหน่วยกู้ภัยทางน้ำไว้ดูแลความปลอดภัย ด้านนายอัจฉริยะกล่าวว่าจะมีการเก็บตัวอย่างดินเพื่อส่งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษจุดแรกคือจุดตก และจุดที่สองบริเวณจุดที่เรือกระชากวิ่งด้วยความเร็วที่ สามจุดสาม ถึง สิบ นอต และจุดที่สามเป็นจุดที่ห่างจากสะพานพิบูลหนึ่งที่ท่าทรายตรงประตูน้ำจะมีโคลนทรายและใบไม้อยู่ตรงจุดนั้น ความลึกจุดนั้น สิบจุดสาม เมตร จะมีการเก็บโดยใช้แท่ง พี วี ซี ชั้นดินประมาณ หกสิบ เซนติเมตร โดยมีการบันทึกภาพใต้น้ำขณะเก็บตัวอย่างของดิน การจำลองเหตุการณ์วันนี้จะมีระบบดูแลความปลอดภัยขั้นสูงสุด โดยมีเรือยางและเจ้าหน้าที่กู้ภัย เพื่อช่วยเหลือกรณีฉุกเฉิน นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าตนเองมั่นใจว่าการเสียชีวิตของนางสาวภัทริดาไม่ได้เกิดจากความประมาทและพลัดตกจากท้ายเรือ อีกทั้งบาดแผลก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ โดยเส้นผมสามเส้นที่ตำรวจนำไปใช้เป็นหลักฐาน ส่วนตัวมองว่าเป็นพยานงอกที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยแนวทางการเคลื่อนไหวตัวเองตั้งเป้าหมายไว้คือการทำให้คดีนี้ให้เหมือนคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสเบื้องต้นวางวางกลยุทธ์ไว้คือ หนึ่ง ตราบใดที่ศาลจังหวัดนนทบุรียังไม่มีคำพิพากษาคดีชั้นต้น อำนาจการแก้ไขคำฟ้องเป็นอำนาจของอัยการสูงสุด ซึ่งขณะนี้ได้รับความเมตตาจากกระทรวงยุติธรรม และกรมสอบสวนคดีพิเศษในการเข้าร่วมสังเกตการณ์และตรวจสอบสอบสำนวนคำฟ้องเพื่อยื่นต่อพนักงานอัยการสูงสุด สอง ในวันพรุ่งนี้ตัวเองจะเข้าร้องกรมสอบสวนคดีพิเศษให้มีการสืบสวนสอบสวนกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง เช่น อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดี แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ และคนบนเรือทั้งห้าคน เพื่อให้ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือร่วมกันทุจริต ร่วมกันช่วยเหลือคนบนเรือทั้งห้าคนให้พ้นผิดหรือรับโทษน้อยลง โดยมีคนบนเรือทั้งห้าคนให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่ต้องส่งเรื่องให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมยังกล่าวอีกว่า กรณีนี้เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน จึงไม่มีความเกี่ยวข้องกับมารดาของนางสาวภัทธิดาซึ่งตัวเองสามารถร้องทุกข์กล่าวโทษตามความผิดอาญาแผ่นดินได้ เบื้องต้นมองว่าแม้ผลที่ออกมาจะเป็นคดีฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุ ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้พิสูจน์ความจริง ด้านนายแพทย์ธวัชชัยกล่าวว่า ก่อนหน้านี้ตัวเองไม่ได้มีความคิดอยากจะโดดเรือ แต่เมื่อเห็นบอสณวัฒน์และมิสแกรนด์รวมถึงครูริต้าแสดงจำนงชัดเจนก็รู้สึกว่าอยากสร้างความเชื่อมั่นและเป็นการแสดงความจริงใจที่ทางทุกคนมาร่วมเหตุการณ์ในครั้งนี้ ยืนยันว่าจากการทำงานเมื่อวานน้องๆไม่ได้หิวแสงและทำงานอย่างจริงจัง ทุกคนเต็มที่มากๆ การจำลองการตกเรือเมื่อวานมองว่า ไม่เอนหลังก็ต้องเอนข้าง แต่อยากให้คนบนเรือพูดให้ตรงกับตอนแรก บอกยืนปัสสาวะภายหลังมาบอกว่านั่งปัสสาวะ จึงทำให้คนแสดงแสดงไม่ถูก อย่างการจำลองตกเรือเมื่อวาน ถ้าหากว่าไม่สปริงตัวก็ตกเรือไม่ได้ เนื่องจากติดชุด ในวันนี้จึงขอร่วมตกเรือด้วยรอบสุดท้ายด้วย เพื่อที่จะตอบข้อสงสัยทั้งหมด ขณะที่นายณวัฒน์กล่าวว่าการต่อสู้ในครั้งนี้เป็นภารกิจสำคัญ ที่ได้รับการสนับสนุนจากบุคคลสำคัญทั้งสาม ซึ่งเข้ามาร่วมมือเพื่อค้นหาความจริง แตงโมเคยเป็นแฟนคลับมิสแกรนด์และเข้าร่วมชมการประกวดทุกปี การจากไปของแตงโมเป็นเรื่องสะเทือนใจ ก่อนหน้านี้แม้มีการเคลื่อนไหวเรื่องคดี แต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้า จนกระทั่งนายอัจฉริยะได้รับการถอนฟ้อง คดีนี้จึงกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง เรามีมิสแกรนด์เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และการที่เราร่วมมือกันในครั้งนี้ ทำให้ข้อมูลข่าวสารกระจายตัวได้เร็วขึ้น แต่สิ่งที่อยากเน้นย้ำคือปัญหาของระบบกฎหมายไทย ที่ไม่ยุติธรรม ไม่โปร่งใส คนไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าแตงโมไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ นายณวัฒน์ยืนยันว่ามิสแกรนด์ไม่ได้เป็นเพียงเวทีความงาม แต่เป็นองค์กรที่พร้อมขับเคลื่อนทุกประเด็น ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมือง เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรียกร้องความยุติธรรมให้แตงโมคนเดียว เพราะแตงโมจากไปแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญคือ เราต้องการความยุติธรรมในระบบกฎหมายไทย ไม่ให้ใครใช้อำนาจหรือกฎหมายในมือเอาเปรียบประชาชน นายณวัฒน์ประกาศชัดว่ามั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแตงโมถูกฆาตกรรม และย้ำถึงความสำคัญของสื่อมวลชน ในการช่วยผลักดันประเด็นนี้ พร้อมกล่าวว่าหากกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ไม่รับเรื่อง จะนำตัวแทนมิสแกรนด์ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ไปยื่นเรื่องถึง ดี เอส ไอ ภายใน สิบ วัน หากการจำลองวันนี้ถ้าเป็นอุบัติเหตุจริง ก็ให้มันจบไปทุกคนจะได้หายสงสัย แต่ถ้าคือการฆาตกรรม คนไทยต้องรู้ความจริง กฎหมายหรือผู้มีอำนาจจะไม่ได้อยู่เหนือความยุติธรรม เพราะเราในฐานะประชาชนที่เสียภาษีมีสิทธิ์เรียกร้องความจริง นายณวัฒน์ย้ำว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่การหิวแสง เพราะมิสแกรนด์มีแสงอยู่แล้ว เราแค่แบ่งแสงเพื่อดันความจริงให้สังคมได้รับรู้ เพราะไม่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับแตงโม เป็นพฤติกรรมปกติของมนุษย์ และฝากถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษว่า คดีนี้เป็นเรื่องที่ควรได้รับการตรวจสอบอย่างเหมาะสมที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือการฆาตกรรม เพราะนี่เพราะนี่คือเสียงของประชาชนที่ต้องการความยุติธรรมและความโปร่งใสในสังคม ฟ้าบาร์บี้ มิสแกรนด์เชียงใหม่กล่าวว่า วันนี้จะได้ร่วมค้นหาความจริง ซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนทุกคนติดตาม และอยากหาความชัดเจนให้กับคดีนี้ อยากขอบคุณสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจ ขอบคุณทีมงานทุกคนที่เปิดโอกาสให้เรามาร่วมค้นหาความจริงในวันนี้ ครูริต้า ครูว่ายน้ำสอนนางเงือกกล่าวว่า ส่วนตัวจะทำให้เต็มที่และอยากให้การจำลองในครั้งนี้ออกมาให้กระจ่าง และคลี่คลายให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้ได้พูดคุยกับน้องมิสแกรนด์ในเรื่องความปลอดภัยและการเตรียมตัว ซึ่งทุกคนก็เต็มที่สำหรับงานนี้ ขอบคุณทุกฝ่ายที่ทุ่มเทและดูแลทุกอย่าง หนูวันมิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา กล่าวว่าไม่อยากให้เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย เชื่อมั่นว่าทางทีมผู้จัดเตรียมความปลอดภัยให้พวกเราอย่างแน่นอน และเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ขอบคุณทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของคดีในวันนี้ อยากให้ทุกคนรำลึกถึงพี่แตงโม ขอให้การทดลองในครั้งนี้ออกมาให้เป็นความจริง และให้พี่แตงโมได้หลับสบาย นิวยอร์กมิสแกรนด์ชุมพรกล่าวว่า หวังว่าการพิสูจน์ในวันนี้จะมีผลต่อรูปคดีไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกกำลังใจที่รอติดตามคดีนี้มาตั้งแต่ สาม ปีที่แล้ว วันนี้เราเป็นส่วนหนึ่งในการไขคดี ขอให้ทุกคนเคารพพี่แตงโมด้วย ทุกคนจะทำให้เต็มที่เพื่อหาคำตอบให้ตัวเองและคนไทยอีกหลายคน ปอยมิสแกรนด์นครพนมกล่าวว่าขอบคุณที่รื้อคดีนี้ กล่าวมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาความจริงเพราะคนไทยสงสัยว่าคดีนี้แท้จริงแล้วเป็นยังไง เฟิร์นมิสแกรนด์นครสวรรค์กล่าวว่าอยากบอกพี่แตงโมว่าไม่ต้องเป็นห่วง จะทำให้เต็มที่เพื่อให้พี่ไปสบาย พร้อมกับขอบคุณแฟนคลับและประชาชนที่ support และให้กำลังใจพวกเราเสมอ สำหรับการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้ มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูกว่า ยี่สิบ คน คอยดูแลความปลอดภัย ทั้งบนบกและในน้ำตลอดภารกิจ ทั้งการใช้เจ็ตสกีและเรือขนาบข้าง ขณะที่พันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ พร้อมคณะทีมงาน และร่วมสังเกตการณ์ทั้งบนบกและในเรือตลอดการทดสอบด้วย อย่างไรก็ตามภายหลังการจำลองสถานการณ์เสร็จสิ้นในช่วงเช้า ช่วงบ่ายจะมีการแถลงผลการจำลองเหตุตกเรือ พร้อมมีการเสวนาความจริงแตงโมตายเพราะอะไร โดยผู้เชี่ยวชาญด้าน จี พี เอส จุดสี่หนึ่งเก้า สำนักงานข่าวไทย